รั้วมะขามเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของชาวเกษตรกรนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีพื้นที่เยอะนะครับแล้วก็ไม่อยากจ่ายตังค์กับการทำรั้วมากนัก ซึ่งรั้วมะขามนี้นะครับก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีข้อแรกนะครับ นอกจากจะเป็นรั้วแล้วนะครับ มันก็ยังกินได้ด้วย สามารถนำไปต้มยำทำแกง และถ้ามีมากนะครับก็ยังจำหน่ายได้สองคือดูเป็นธรรมชาตินะครับ
สอง
ให้ความรู้สึกเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและช่วยรักษาความร่มรื่นให้กับพื้นที่ สามคือมีความแข็งแรงทนทานนะครับ เนื่องจากอายุต้นมะขามเนี่ยนะครับมีอายุยืน และยังสามารถปรับรั้วให้สูงต่ำได้ตามที่เราต้องการ ข้อสี่คือดูสวยเป็นธรรมชาตินะครับ ทนทานแล้วก็ดูแลไม่ยาก เพราะมะขามนะครับทนแล้งอยู่แล้วดูแลแค่ช่วงแรกที่ปลูกเท่านั้น แถมยังช่วยลดอุณหภูมิและเพิ่มความร่มรื่นในพื้นที่ของเราด้วย ยิ่งถ้าโรยเมล็ดได้เยอะนะครับต้นมะขามก็จะขึ้นถี่และหนา แม้แต่สุนัขตัวเล็กๆนะครับก็ไม่สามารถเข้ามาได้ ซึ่งข้อดีนะครับก็มีเยอะมากๆเลย มาฟังข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อแรกคือต้องใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตนะครับ เพราะเราต้องปลูกจากเมล็ดต้องคอยให้น้ำในช่วงเริ่มต้น แต่ถ้าปลูกหน้าฝนนะครับก็ไม่ต้องดูแลอะไรมาก และข้อสองนะครับคือต้องดูแลรักษาต้องมีการตัดแต่งกิ่ง เพื่อให้รั้วมะขามของเราเนี่ยดูสวยอยู่ตลอดเวลา ถ้าใช้กรรไกรก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีรั้วขนาดที่ยาว แต่ถ้ามีอุปกรณ์ที่ดีและมีคุณภาพมาช่วยงานเรา รั้วแค่นี้นะครับตัดไม่ถึง ห้า นาทีก็เสร็จเรียบร้อย ใช้กรรไกรตัดไม่ไหวนะครับเลยต้องซื้อตัวนี้มา สรุปนะครับข้อดีมีเยอะมาก ส่วนข้อเสียมีแค่ สอง ข้อเท่านั้น ซึ่งเราสามารถจัดการได้ง่ายๆ บ้านใครที่ยังไม่มีรั้วหรือมีแค่รั้วลวดหนามนะครับ หน้าฝนแล้วมาปลูกรั้วมะขามกันครับ เพราะดูสวยกินได้และยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแถมราคาประหยัดอีกด้วย